แสดงว่าเข้ากับชีวิตพี่เลยใช่ไหมคะดึกยืนยิ้มเลยพี่บอกใช่แน่นอนพยักหน้าด้วย วันนี้ค่ะรีโวของเรามีสีใหม่สีแบบแจ่มจรัสเลย สีน้ำเงินตรงนี้เรียกได้ว่าไม่ใช่น้ำเงินเฉยๆนะจ๊ะสีวาวสวยงามส่องกระจกก็ได้ลงรถมาโอ๊ยฉันพร้อมหรือยังออกมาส่องรถตัวเองดูซิกระจกที่สะท้อนออกมาตัวเองสวยแค่ไหน และนอกจากนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นสำหรับรีโววันนี้พิเศษสุดๆเลย ด้วยการราคาถูกแล้วยังไม่พอและยังมีโปรโมชั่นอย่างอื่นอีก ด้วยการควบคุมระบบไฟหน้าอัตโนมัติ ตัวนี้เขาเสริมเข้าไปในสำหรับ Hilux Revo ควบคุมระบบไฟหน้าอัตโนมัติเรียกได้ว่าเราจะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเองเลยรถสั่งงานเอง ฉันทำหน้าที่นั่งเฉยๆรถอัจฉริยะรถครอบครัวรถสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ชื่นชอบสำหรับการเอาอกเอาใจความพิเศษ ความทันสมัยความล้ำสมัยวันนี้นะคะ Hilux Revo เราได้เอาส่วนนี้เข้ามาในรถคุณแล้ว เรียกได้ว่าเป็นรถอัจฉริยะ รถครอบครัว และรถอนาคตอย่างแน่นอนนะจ๊ะนอกจากนี้ค่ะ ยังมีระบบอัจฉริยะพิเศษด้วยระบบ push start เป็นยังไงระบบนี้เขาบอกว่า เอาปลายนิ้วไปจิ้ม แล้วมันสตาร์ทเองเลย ไม่ใช่ว่านิ้วใครก็ได้นะ ก็ต้องเป็นนิ้วเจ้าของสิ เข้าไปนั่งรถแล้วใช้ปลายนิ้วของเราไปสัมผัสที่หน้าจอ แล้วเครื่องจะติดอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องเสียเวลาสตาร์ท เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบความเป็นอัจฉริยะความเป็น modern ของรถอนาคตรถสมัยใหม่วันนี้นะจ๊ะสำหรับ Hilux Revo เราได้นำส่วนนี้เข้ามาไว้ในรถของคุณแล้ว และรวมไปถึงค่ะระบบ safety เขาบอกว่ารุ่นนี้มีระบบถุงลมถึง 7 ทิศทางด้วยกัน โอ้โห แต่ก่อนเวลาเกิดอุบัติเหตุที หน้ามันไม่ได้ไปกระแทกแต่ข้างหน้านะคะ หัวหมุน 360 องศาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราได้นำถุงลมมาใส่ถึง 7 ทิศทางด้วยกัน เรียกได้ว่าคุณจะกระแทกไปทางไหน เราก็มีระบบ safety ที่เรียกได้ว่าคุณจะปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่และคนนั่งหลัง คนนั่งหลังเขาก็มีระบบให้นะเขาไม่ได้ให้มีแต่เฉพาะข้างหน้านะ แต่เห็นไหมแต่ก่อนเวลาเกิดอุบัติเหตุคนนั่งหลังนี่กระเด็นเลย เดี๋ยวนี้คนนั่งหลังไม่ต้องนะจ๊ะเรามีถุงลมให้คุณเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเราให้ความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ขับขี่รถ Hilux Revo ทุกท่านเลยละกัน นอกจากนี้ค่ะยังมีแพ็กเกจพิเศษเลยสำหรับการล็อกเบาะสำหรับเด็ก เรามีที่นั่งสำหรับเด็กเด็กอ่อนยื่นออกมา ดึงออกมาเลยแล้วเอาเด็กอ่อนไป